เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Farming Simulator สิบเก้า กับกระผม Gameline Enterprise วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง mod ตามคำเรียกร้องที่หลายๆคน request กันมานะครับ วันนี้ก็เลยมาแบบ อ่ะ ไหนๆก็เรียกร้องมากันเยอะเนาะ อยากจะรู้อยากถามแบบ อ่ะ ถามมาก็ถามมาต่อไป อ่ะ ผมก็มาทำคลิปให้ เอาละครับ ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่อง mod เนี่ย ผมต้องขอเตือนก่อนนะครับ ขอเตือนก่อนก็คือว่าการลง mod เนี่ย mod มันเป็นไฟล์เสริม mod มันเป็น มันเป็นเนื้อหาเกมแบบส่วนเสริมที่เขาทำขึ้นมาเอง ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะเตือนว่าถ้าเราลง mod เยอะเกินไป คอมอาจจะช้า เกมอาจจะช้านะครับ ข้อสอง ถ้าเราไปโหลด mod เสีย หรือว่า mod ตัวนั้นเนี่ยมันเสีย เกมก็อาจจะเด้งได้ กระตุกหรืออาจจะค้างไปเลยเกมพังนะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือ ถ้าเราโหลด mod ผิด เช่น เราไปเอา mod ของฟาร์มสิบห้ามาใส่ เราไปเอา mod ของฟาร์มสิบเจ็ดมาใส่ ฟาร์มสิบเก้าเนี่ย มันอาจจะ มันอาจจะเล่นไม่ได้อะพูดง่ายๆคือถ้าเราไปเอา mod ของฟาร์มอื่น ถ้าเราไปเอา mod ของภาคอื่นอะมาใส่ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือคำเตือนเนิ่นๆก่อนสำหรับคนที่อยากจะลง mod เอาละครับ ต่อมาเราจะมาเข้าเนื้อหาส่วนของการลง mod กัน การลง mod เนี่ย ฟาร์มสิบเก้า Farming Simulator สิบเก้า เนี่ย การลง mod เนี่ย ลงง่ายมากๆ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาเหมือนเขาแบบว่า คือยังไงอ่ะเขาเขาทำให้เราสามารถโหลด mod ในตัวเกมได้เลย คือเราไม่ต้องไปวิ่งหา mod เหมือนแต่ก่อนอ่ะจำได้ไหมเมื่อก่อนอ่ะ เราอยากจะเล่นเกม เออ เราอยากจะโหลด mod ตัวนี้ อยากได้ mod รถไถ อยากได้ mod รถเก็บเกี่ยว เราต้องไปพิมพ์หาใน Google ชื่อ mod ชื่อรุ่น ชื่อรถคันนั้น ชื่อยี่ห้อ แต่ฟาร์สิบเก้าเนี่ย เราไม่ต้องไปหาใน Google แล้ว เราแค่มาโหลดตรงหน้าเกมได้เลยครับ นี่ ตรงนี้ครับ ตรงคำว่า mod ตรงที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ยครับ เราก็คลิกเข้าไป เห็นไหมครับว่า รายชื่อ mod ไม่ใช่รายชื่อ mod เอ่อ mod ในตัวเกมทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในนี้หมดเลย คือเราสามารถโหลดจากตรงนี้ได้เลย เราไม่ต้องไปโหลดจากที่อื่นนะครับ แถม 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 mod ที่อยู่ในนี้เนี่ย เป็นเหมือนยังไงอะแบบเขาการันตีมาว่าใช้ได้ทุกตัว คือ mod ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เหมือนเขารับประกันมาว่าใช้กับตัวเกมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราไม่ต้องไปนั่งพะวงว่า เอ๊ะ mod จะเสียไหมนะ เอ๊ะ เราจะโหลด mod ผิดไหม ไม่ต้องครับ mod ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ใช้กับฟาร์มสิบเก้าได้หมดทุกตัวครับ แล้วก็ต่อมาครับ ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ คำว่า show all mod เนี่ย ตรงนี้ครับ ที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ยครับ ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ mod จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าเรากดอีก mod ก็จะน้อยลง คือตัว ตัว X เนี่ย ตัว X มันจะหมายความว่าเป็นการแบบโชว์ mod ทุกตัวที่มีให้เห็นให้หมด ไม่ว่าจะเป็น mod ใหม่ mod เก่า หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เอาละ เดี๋ยววันนี้ผมจะขอโหลดสัก สองสาม ตัวแล้วกันเนาะ เซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูเป็นตัวอย่างว่าวิธีการโหลด วิธีการอะไรยังไงทำยังไงเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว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  มีบ้านด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มี mod บ้านด้วยเหรอ เฮ้ยแจ่มอ่ะ ตาย เล่นมา สองสาม ปีเพิ่งรู้มี mod บ้านด้วย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ขอเวลานอกแป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อน เฮ้ย ดีอ่ะ มี mod บ้านด้วยอ่ะ เออ โอ้โห โอ้โห เยอะนะเนี่ย โอ้โห มี มีถังข้าวด้วย เนี่ย ถังข้าว โอ้โห โอ้โห mod เยอะมาก อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดูวันหลังแล้วกัน ตอนนี้ทำคลิปก่อน เดี๋ยวผมจะขอโหลดมาสัก สองสาม ตัว อืม เอาคันไหนดีนะ โอ้โห มันเยอะมาก เอา เอ่อ อ่า อ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน ลองเซิร์ฟเซิร์ฟดู เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้จะเป็นที่ เอ่อ อันนี้จะเป็นที่พ่วงบรรทุกสัตว์แบบ ซื้อหมูซื้อแกะซื้อไก่อะไร เอ้ย ซื้อหมูซื้อแกะซื้อม้าพวกเนี้ย คือมันจะเป็นพ่วงบรรทุกสัตว์นะครับ เนี่ยฮะ มีหลายแบบ เราก็เลือกเลยครับ ชอบแบบไหนก็ฟรีสไตล์เลย เฮ้ย เดี๋ยวขอดูนิดหน่อย อ๋อ อันนี้พ่วงใหญ่ครับ นี่ มันก็จะบอกรายละเอียด mod นะ รายละเอียดของ mod ก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าเนี่ย อ่ะ บรรทุกม้าได้สิบ บรรทุกม้าได้สิบตัว บรรทุกวัวได้แปดตัว แกะสิบหก หมูสิบเก้า นี่ครับ อ่า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เค นะครับ มันก็จะบอกราคาแบบบอกรายละเอียดว่า mod ตัวนี้มีอะไรบ้าง ผมอาจจะไปช้านิดนึงนะ เพราะว่าผมต้องการแบบเจาะรายละเอียดให้เข้าใจกัน เดี๋ยวมาถาม เดี๋ยวไม่เข้าใจกันอีก อ่ะ อืม ผมขอซื้ออันไหนดีนะ อ่ะ อ่ะ เอา เอาอันนี้แล้วกัน เออ นี่ หมูห้า แกะห้า วัวสี่ อันนี้บรรทุกม้าไม่ได้ อันนี้บรรทุกม้าได้สองตัว ผมเอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็คลิกคำว่า install เนี่ยครับ install เนี่ยครับ คลิกเข้าไปแล้วก็กดโอเค ปุ๊บ เสร็จละ เห็นไหม ง่ายไหม ต่อมาครับ เดี๋ยวขอโหลดอีกสัก สองสามตัวไหนดูสิ อ่ะ ไหนดูรถคันนี้สิ อืม ไหนดูรถคันนี้สิ เฮ้ย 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 มีคันไหนสวยๆบ้าง มีคันไหนสวยๆบ้าง โอ้ คันนี้ก็สวยแล้วเนี่ย เป็นตีนตะขาบ อืม เฮ้ย เอาคันนี้ดีกว่า อ่า รถมีเยอะแยะ แต่สะดุดตาคันนี้ เพราะว่า คันนี้มันดูแล้วแบบคลาสสิกดี สวยอะ ผมชอบดีคันนี้ เฮ้ย ใช้ได้ สองร้อยสี่สิบ เอช พี อ่า เครื่องยนต์ สองร้อยสี่สิบ อ่า สามสิบสอง กิโล อ่า แสนสอง โอเคครับ ราคาไม่แพง เครื่องยนต์ใหญ่ อืม เอาอีกสักตัวหนึ่ง ไหนๆก็โหลดละ อืม เอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีนะ เอาคันนี้ดีไหมเนี่ย อืม อ่ะ หมดละ ไอ้นี่อะไรอ่ะ ไปดูสิ อ๋อ รถบรรทุกนม อืม อ่ะ เอา เอาคันนี้แล้วกัน ต่อมาครับ พอเราเลือก mod เสร็จ ตัวเกมมันจะให้เรา restart รอบหนึ่งนะครับ เราก็กด yes ไป แล้วก็นั่งรอแป๊บหนึ่งให้ตัวเกมมันรี คือตัวเกมมันจะทำการรีระบบใหม่ อืม ต่อมาครับ เราก็เข้าห้อง เข้า save ที่เราเล่นเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ให้เรามาหยุดดูตรงหน้านี้ก่อนครับ เราจะเห็นว่ารายชื่อ mod ที่เราโหลดมาเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้อันนึง อันนี้คันนึง อ่า แล้ว อ่ะ แล้วรถอีกคันนึงมันหายไปไหนวะ อืม อ่ะ อีกรอบนึง เอาอีกรอบนึง โอเคครับ เมื่อกี้อาจจะเกิดเหตุผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวรีเกมอีกรอบนึง อ่ะ มาละ นี่ รถ รถผสมอาหารวัว แล้วก็ รถแทรกเตอร์ แล้วก็ที่บรรทุก บรรทุกสัตว์ โอเคครับ ไป แล้วก็นั่งรอครับ มันก็จะแบบ เออเออนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไร อ่ะ โอเคครับมา เมื่อกี้เราซื้อรถผสมอาหารสัตว์ นี่ mod อยู่นี่นะ นี่ เห็นไหม เราโหลดมาละ เป็นไง สี สีแดง สีน้ำเงิน เฮ้ย อันนี้มันรถของฟาร์มสิบเจ็ดป่ะ ใช่ไหม ใครเคยเล่นฟาร์มสิบเจ็ดบ้าง มันเป็นรถผสมอาหารของฟาร์มสิบเจ็ดนะ ผมจำได้นะ เคยใช้อยู่ป่ะ อืม ถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วย ต่อมาครับ อ่า อ่า นี่ที่บรรทุกสัตว์อยู่นี่ นี่ mod อยู่นี่ครับ อ๋อ เปลี่ยนล้อได้ด้วย โอเค แล้วก็อะไรอีกนะ อีกอันนึง รถแท็กเตอร์ใช่ไหมอ่า รถแท็กเตอร์อยู่ไหนนะ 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 อ่า อยู่นี่ครับ นี่ รถแท็กเตอร์เราที่โหลดมา อืม นี่เลยเนี่ย อ่ะ ยางใหญ่ขึ้น อันนี้เลย อ๋อ อ่ะ มีการตกแต่งหน้ายางอะไรก็ว่ากันไปครับ นี่ ครับ โอเคเลยครับเนี่ย มาครับ อ่า อ่า ดูดีมีสมีดูดีมีชาติตระกูล ว่าไปนั่น เออ มันดูไฮเทคดีนะ พูดถึงนะ mod พวกนี้มันก็ดูสวยดีนะ พูดถึง อ่า ดูดีมีชาติตระกูล เดี๋ยวผมขอไปซื้อสัตว์ดีกว่า เออ ไหนๆก็ได้ไหนแล้ว ผมขอเล่นสักแป๊บหนึ่ง ชักเริ่มมันละ อ่า ซื้อคอก ซื้อคอกวัวดีกว่า เอ่อ คอกวัว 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 อ่า เอา เอ่อ เอาคอกวัวนี้กัน ซื้อคอกวัวกัน อ่า อ่ะ ไว้ตรงนี้ โอเค ไหนๆก็โหลดมาแล้ว ขอเล่นสักนิดนึง เออ พูดถึงก็ดูสวยนะเนี่ย อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ อ่า การทำโมเดล การทำรูปทรง เออ ใช้ได้ สวยดี เดี๋ยวขอดูภายในหน่อย อืม พูดถึงคนทำ mod ก็เก่งเนาะ เออ ทำ mod ได้แบบ สมจริงดี ใช้ได้เลยแหละ ใช้ได้ใช้ได้ ทำสวย ไม่เสียชาติเกิด ว่าเขาไปนั่น เอ๊ะ รถเก๋ง ว้าว บีบแต่ บีบแต่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อสัตว์กัน อืม อ๋อ เปิดหลังคาได้ด้วย นั่นน่ะ เออ ดีดีดี แบบเวลาฝนตกเราก็มีหลังคาให้ แต่พอแดดออกก็เปิดหลังคาแบบ ระบายอากาศไง น้องวัวน้องหมูจะได้มีอากาศถ่ายเท แจ่ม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  อ่ะ ถึงแล้วครับ โรงฆ่าสัตว์ เอ้ย ไม่ใช่โรงฆ่าสัตว์ เอ่อ ที่รับซื้อสัตว์ พูดซะน่ากลัวเชียวโรงฆ่าสัตว์ อ่า เดี๋ยวซื้อ ซื้อวัวใช่ไหม เออ ซื้อวัวดีกว่า อืม อันนี้ม้าไม่เอา ซื้อวัว ซื้อวัว เอานี้สักสองตัว เอาอันนี้สักสองตัวดีกว่า อ่ะ เป็นสี่ตัว นี่ฮะ เป็นไง เป็นไง น้องวัวเราอยู่ในนี้หมดแล้ว ไป กลับคอก ไปอยู่กับพี่ดีกว่านะ น้องวัวจ๋า ไปอยู่กับพี่ดีกว่านะ เดี๋ยวพี่พาไปเชือด อยากกินลาบเลือด ได้กลิ่นคาวเลือดวัวแล้วมันหิว โอ้ย อยากกิน อยากกินวัว อืม อยากกิน อยากกิน เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 ผมไม่ใช่ผีปอบนะ อ่ะ เดี๋ยวน้องวัวจะ เดี๋ยวน้องวัวจะร้อนนะ ใส่หลังคาให้น้องวัวหน่อย อืม เดี๋ยวน้องวัวร้อน ไปไป เข้าคอก เข้าคอก เฮ้ยแต่หิวอ่ะ เห็นวัวแล้วหิวนะ พูดพูดจริงๆนะเนี่ย เห็นวัวแล้วหิวอ่ะ พูดจริงๆนะเนี่ย อ่ะ โอเคครับ ส่ง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เปิดท้ายก่อนเหรอ คนบ้าอะไรเห็นวัวแล้วหิว เฮ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะ อ่ะ โอเคครับ ได้ละ อ่า อ่ะ เอาละครับ เอายังไม่จบ ยังไม่จบ เดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ย ผมสอนวิธีลง mod ใช่ไหม เดี๋ยวผม เดี๋ยวต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีลบ mod ด้วย อ่า เผื่อแบบ เกือบลืม เกือบลืม โทษทีครับ เมื่อกี้เกือบจะปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีลบ mod ด้วยนะครับ เผื่อแบบน้องๆคนไหนไม่ชอบ สมมุติว่าเราโหลด mod ตัวนี้มา เราไม่ชอบเลยอะ เราโหลด mod ตัวนั้นมา เราไม่ชอบเลยอะ เราอยากลบทิ้ง หรือว่าเราอาจจะเบื่อใช่ไหมอ่ะ เราอาจจะเบื่อ เราอาจจะไม่ชอบ หรือเราอาจจะอยากจะเปลี่ยนไปเล่น mod ตัวใหม่ เราก็สามารถลบได้ วิธีลบ mod ก็คือ นี่ครับ ให้มาตรงนี้ เข้าตรงโหมดเดิมก็คือคำว่า mod แล้วก็มาตรงนี้ครับ มาหน้าที่สองนะ แล้วก็เห็นไหมครับว่า นี่จะเป็นรายชื่อ mod ของเราที่เราโหลดมา คือหน้านี้เนี่ย มันจะบอกมาเลยนะครับว่าตัวเกมเรามี mod อยู่กี่ตัว อ่า มันจะบอกมาเลยครับ สมมติว่าเราอยากจะลบ mod คันนี้ใช่ไหม เราก็กดคลิกเข้าไปแล้วก็กดคำว่า uninstall นะครับ กด yes นะครับ mod ก็จะหายไป นี่ หรืออยากจะลบให้หมดก็ลบให้หมดเลยครับ นี่ อ่ะ ลบให้หมด ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวเกม ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวเกมเพียวๆแล้ว อันนี้ก็เป็น ดี แอล ซี ครับ นี่ อันนี้คือ ดี แอล ซี ต่อไปครับตัวเกมมันก็จะรีอีกรอบหนึ่ง หลังจากมัดหลัง เออ ขออภัยครับ หลังจากนั้นเนี่ย mod ที่เรามีก็จะหายไป โอเคไหมครับ เอาล่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปวิธีลง mod แล้วก็วิธีลบ mod ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครต้องการรับชมคลิปใหม่ ก็เชิญกด Subscribe ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวจากลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Yeah.